มาค่ะ ได้เวลาเล่าเรื่องที่นอนที่ Sleep Happy ส่งมาให้สักพักแล้วนะคะ กว่ามดจะรับรีวิวที่นอนแต่ละตัวเนี่ยต้องอ่านสรรพคุณแล้วอ่านอีกแล้วก็ต้องตกลงกันว่าเออถ้าไม่ดีจริงขออนุญาตส่งคืนนะคะ ตัวเนี้ยเป็นรุ่น Atlantis Max นะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุด เห็นชื่อก็บอกได้เลยค่ะว่าจัดเต็ม max ในทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นความเย็นสเปควัสดุนุ่มสบายทุกอย่างเต็ม max แถมราคาก็ยังคุ้มเวอร์มาก ด้านบนค่ะเขาเป็นยางพาราแท้นอนสบายไม่ปวดหลังแถมไม่มีกลิ่นหลงเหลือ ที่สำคัญคือไม่มีฝุ่นเพราะว่าไรฝุ่นเนี่ยจะไม่สามารถเติบโตในยางพาราธรรมชาติได้ และใครมีปัญหาขยับตัวแล้วคนข้างๆตื่นมาดูนี่กัน โดดยังไงให้หลอดโลชั่นแทบไม่กระดิกเอ่ยนั่นเพราะเขาออกแบบมาเพื่อเพิ่มการรองรับแรงกระแทกสูงสุดนะคะ มีความหนาแน่นสูงช่วยแยกการเคลื่อนไหวในแต่ละส่วนบนที่นอนในขณะเดียวกันเนี่ยก็รักษารูปร่างเอาไว้ทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยอยู่ในแนวที่สม่ำเสมอ อันนี้ลองสมมุติว่าเป็นคนที่แบบนอนดิ้นสิบแปดตลบดูบ้าง หลอดครีมก็ไม่ล้มอ่ะและที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งคือนะคะผ้าหุ้มที่นอนนวัตกรรม Dynamic Cooling Max ที่ทำให้เรารู้สึกเย็นสบายไม่ว่าจะนอนนานแค่ไหนหลับง่ายขึ้นด้วยนะคะใครที่ชอบนอนและเหงื่อออกหลังต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนอนแล้วสบายไม่เมื่อยฟินเต็ม max สมชื่อเพราะว่านางมีนวัตกรรม Charcoal Infused Max Zone และ Firm Support นะคะที่ช่วยรองรับน้ำหนักและส่วนโค้งส่วนเว้าของเราได้ทุกจุดเลยทีเดียว ใครที่ลังเลหาที่นอนดีๆโมแนะนำ Sleep Happy รุ่น Atlantis Max นะคะลุกนั่งง่ายไม่ไหลคงทนนอนสบายไม่ปวดหลังแน่นอนค่ะ